รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีครับ นี่คือชนช้างกราฟิก กราฟิกดีไซน์แบทเทิลซีซั่นที่ 7 และนี่ก็คือสนามประลองหนึ่งเดียวนะครับในการค้นหาสุดยอดนักรบกราฟิก เพื่อประดับวงการกราฟิกของประเทศไทย โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ที่สนับสนุนโครงการดีๆ แบบนี้มาถึงปีที่ 7 ครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นคิวของทีม 500 นะครับจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกับโจทย์ชุมชนที่มีชื่อว่า ชุมชนบ้านชัยยา ตำบลสะไครอำเภอสะไคร จังหวัดหนองคายครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการลงพื้นที่เก็บข้อมูลของทีม 500 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพร้อม ๆ กันเลยครับ
ปลาแดกบองหรือปลาร้าบองของดีคู่บ้านสำหรับอาหารที่ผู้คนอีสานมักมีติดครัวเรือนแม้จะมีรสชาติออกไปทางรสเค็มหวานปานกลางแต่ก็เปรียบเทียบได้ดังกิมจิของเมืองไทยที่มีไว้ไม่ให้ขาดในสำรับข้าวไม่เพียงแต่ภูมิปัญญาอาหารพื้นถิ่นวิถีการกินในแบบฉบับคนที่ราบสูงเท่านั้นลีลาการจักสานไม้ไผ่ด้วยมือเปล่าๆและเรื่องราวลีลาการทอผ้าที่เป็นภูมิปัญญาบรรพชนของคนเก่าๆคือสิ่งที่สะท้อนความโดดเด่นไม่ปรุงแต่งของชุมชนที่มีชื่อว่า ชุมชนบ้านชัยยาแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีม 500 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจะนำไอเดียอันบรรเจิดนักออกแบบคนรุ่นใหม่ไปเชิดต้นทุนที่มีอยู่ในชุมชนให้ชุมชนบ้านชัยยาพึ่งพาตนเองได้อย่างไรไปชมกันครับ
สวัสดีนะครับทีมชนช้างกราฟิกวันนี้นะครับผมสุรศักดิ์โพธิพรหม ใน ฐานะเป็นประธานท่องเที่ยวชุมชนอำเภอสาไคก็มาที่ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับวันนี้จะมีอะไรดีๆนะครับเราจะได้เจอกันในวันนี้นะครับ หลวงพ่อสำเร็จนะครับสร้างขึ้นประมาณ 2447 นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในชุมชน สำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มเจียวบองแม่บางอ่อนขายดิบขายดีทางกลุ่มก็ต้องการอยากจะให้คณะชนช้างกราฟิกช่วยออกโลโก้ใหม่แล้วถุงบรรจุภัณฑ์ใหม่นะครับให้มันได้มาตรฐานขึ้นตัวนี้เพื่อจะได้ขายดีๆขึ้นเพิ่มขึ้นอีกให้มีรายได้ในชุมชน
ลีลาการทำปลาร้าบองของคนชุมชนบ้านชัยยาท่วงท่าที่ดูขมักเขม้นที่เห็นกันอยู่นี้นับเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะตัวที่แต่ละครัวเรือนมีวิธีการทำในแบบฉบับของตัวเองโดยจะเน้นใส่สมุนไพรในพื้นบ้านที่ปลูกติดอยู่กับดินริมรั้วขอบสวนหลังบ้านในการมาสร้างอรรถรสจนการันตี ปลาร้าบองของคนบ้านชัยยาที่นี่มีชื่อเสียงส่งไปขายกระจายรายได้สู่ชุมชนมาเนิ่นนาน ชุมชนบ้านชัยยานอกจากจะโดดเด่นเรื่องราวภูมิปัญญาวิถีอาหารการกินแล้วชุมชนแห่งนี้ยังขึ้นชื่อในฝีมือการจักสานที่ทำรายได้ให้กับคนรุ่นตารุ่นยายมาอย่างเนิ่นนาน
ฐานนี้ก็คือฐานเครื่องจักสานไม้ไผ่ที่มีการทำก็คือทำกระติบข้าว ทำหมวกข้าวทำข้องที่เห็นอยู่นี้ก็คือกำลังก่อนะครับกระติบข้าวนะครับ พูดถึงที่ขาดนี่ก็คือขาดโลโก้ที่ทำให้โดดเด่นนะครับ ต้องการอยากให้ ชนช้างกราฟิกนะครับช่วยทำโลโก้ให้กลุ่มจักสานของบ้านชยานี้ให้มีความโดดเด่นให้ขายดีๆขึ้นนะครับ
และอีกเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบสานมาตั้งแต่อดีตหลายช่วงคนจนมาถึงทุกวันนี้คือวิธีการทอผ้าแม้จะทำได้ช้าๆค่อยๆทีละชิ้นแต่มีความละเมียดละไมใส่ใจทุกขบวนการขั้นตอนอย่างละเอียดทำให้ผ้าทอของชุมชนแห่งนี้มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดหนองคายหรือในไทยเลยทีเดียวครับ
ครับสำหรับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มผ้าหมี่ขิดนะครับเอกลักษณ์ก็คือ ย้อมคาม ใช้ไอเดียคิดเองทำเองลายต่างๆยกตัวอย่าง ทำพญานาคครับ นักท่องเที่ยวมานะครับก็มาจองมาซื้อนะครับปัจจุบันนี้ ทำไม่ทันครับ ขายดีครับขายดีนะครับมีคนจอง
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือสปาสุ่มไก่นะครับสรรพคุณก็คือเป็นการอบแล้วก็ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับในร่างกายของเรานะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับคือใช้สมุนไพรตามบ้านเรามีตะไคร้ใบมะกรูดมีใบหนาด ผมก็ขอฝากน้องๆโครงการชนช้างกราฟิกไม่สนับสนุนออกแบบโลโก้อัตลักษณ์ใหม่ๆให้กับชุมชนชยาเพื่อที่จะให้ชุมชนมีรายได้ถ้ามีแบบนี้นะครับชุมชนของเราก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืน
จากที่เราได้ลงชุมชนนะครับมันก็ได้เห็นบริบทของสภาพชุมชนนะครับว่าชุมชนตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเราเห็นเอกลักษณ์หลายอย่างที่มันน่าสนใจนะครับก็อย่างแรกเลยเรื่องของปลาร้าแจ่วบองของเขาเนี่ยมีการทำที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับก็คือว่ามีการใช้เกลือสินเธาว์ที่เป็นเกลือที่เกิดจากดินในชุมชนนะครับ
ค่ะที่เป็นดินเค็มเนี่ยเขาก็เอามาใช้เพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้า
สิ่งตรงนี้ครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะเอานำไปใช้ในการออกแบบตัว โลโก้แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มีฉลากแล้วก็ตัวแบรนด์ของสินค้านะครับเพื่อที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในการ พัฒนาสินค้าของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นครับผม
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวการลงพื้นที่เก็บข้อมูลของทีม 500 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเพื่อที่จะพัฒนาและยกระดับต้นทุนที่มีอยู่สู่การบูรณาการอย่างยั่งยืนต่อไปในชนช้างกราฟิก กราฟิกดีไซน์แบทเทิลปีที่ 7 ครั้งนี้ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วกลับมาชมกันต่อกับชนช้างกราฟิก กราฟิกดีไซน์แบทเทิลปีที่ 7 สักครู่เดียวครับ
ชุมชนบ้านชายานะคะอาชีพหลักของเขาเนี่ยคือการทำนานะคะแล้วก็อาชีพเสริมเนี่ยคือการทำหัตถกรรม ในส่วนของโลโก้ต่างๆได้แนวคิดมาจากลวดลายผ้าทอหมี่นาคน้อยของชุมชนนะคะที่เป็นลายดัง
คอนเซ็ปต์เนื้อหาดีเนาะแต่ว่า มันยังไม่ชัดเจนมันลบหมดเลย
สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
หลังจากการลงพื้นที่เก็บข้อมูลของทีม 500 นะครับ ก็ถึงช่วงเวลาในการพัฒนาศักยภาพ เดี๋ยวเราไปชมพัฒนาการออกแบบและการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านกราฟิกของพวกเขากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากการลงพื้นที่ชุมชนบ้านชัยยา ตำบลสะไข่อำเภอสะไข่จังหวัดหนองคาย ของทีม 500 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า คู่หูนักออกแบบรุ่นใหม่ จะรังสรรค์ผลงานการออกแบบกราฟิกดีไซน์ เพื่อใช้ในการพัฒนาชุมชนบ้านชัยยาได้อย่างไร ไปชมพร้อมกันครับ
ชุมชนบ้านชายานะคะ อยู่หมู่ 4 ตำบลสะไครอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายนะคะจำนวนประชากรในชุมชนเนี่ยประมาณ 780 คนนะคะ อาชีพหลักของเขาเนี่ยคือการทำนานะคะ แล้วก็อาชีพเสริมเนี่ยคือการทำหัตถกรรม ชุมชนเนี่ยจะมีเป็นแบบท้องนานะคะ แล้วก็จะเป็นป่าเขา ชุมชนเนี้ยเขามีความเป็นวิถีชีวิตนะคะดำเนินชีวิตในตามแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน เช่นการทอผ้า ก็เมื่อก่อนก็คือจะเอาสีจากธรรมชาตินะคะมาย้อม การจักสานนะคะก็จะเอาไม้ไผ่มาทำแล้วก็มีการถนอมอาหารในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าหรือว่าน้ำพริกนะคะ ในส่วนของโลโก้ต่างๆ ได้แนวคิดมาจากการที่นำลวดลายผ้าทอหมี่นาคน้อยของตัวชุมชนนะคะที่เป็นลายดังมาใช้เป็นตัวโลโก้ตรงนี้ แล้วก็มีการใช้สีที่มีความสดใสค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนแจ่วบองสมุนไพรค่ะทำให้ตัวหนังสือมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับก็เราก็ได้ออกแบบฟอนต์มาใหม่ แล้วก็ใส่สีที่มันมีความชัดเจนให้เห็นถึงรสชาติของแจ่วบองที่เป็นน้ำพริกที่มีรสชาติเผ็ดนะครับ เราก็เลยเอาฟอนต์ตรงเนี้ยมาลองแปะในตัวฉลาก
ต่อมานี่จะเป็นเครื่องจักสานนะคะ พวกเราทำเป็นเหมือนแท็กอะค่ะที่จะใส่เข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์ของเขาให้รู้ว่ามาจากบ้านชยา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราคิดว่าอาจจะทำเป็นตัวตาปั๊มอะค่ะที่ให้ปั๊มลงไปตรงตัวเครื่องจักสานนะคะ ให้รู้ว่านี่เป็นเครื่องจักสานจากบ้านชยานะอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวผ้านะคะผ้าทอของตัวชุมชนนะคะก็คือมีกล่องเข้ามาใส่ให้กับตัวลายตัวผ้าค่ะเพื่อให้มันดูมีมูลค่าแบบสมราคาแล้วก็มีตัวใส่ค่าตรงนี้แล้วก็เอาตัวแท็กที่ทำออกมาแล้วเนี่ยก็ไปใส่เข้าไปด้วยอะค่ะ ต่อมานะคะเป็นแผนที่ค่ะที่พวกเราทำออกมานะคะโดยอิงจากแผนที่ใน Google Map ด้วยนะคะ ตามเส้นทางต่างๆของตามในรูปภาพอะค่ะเราได้ใส่เส้นทางไปด้วยว่าถ้ามาจากเส้นทางนี้มันมาจากทางไหนนะไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็คือป้ายบอกข้อมูลแหล่งการเรียนรู้ค่ะแล้วก็ได้นำภาพของแหล่งสถานที่มาใส่แล้วก็ข้อมูลลงไป
แล้วก็ใช้พวกลายเส้นที่เป็นการวาดขึ้นมาเนี่ยเอาเป็นพื้นหลังนะครับประกอบ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อแล้วก็มี Facebook ต่อมานะคะเป็นแผ่นประชาสัมพันธ์ของตัวชุมชนค่ะด้านหน้าเนี่ยเราใช้เป็นพื้นที่นาของตัวชุมชนบ้านชายาแล้วก็เป็นท้องฟ้าที่แบบปลอดโปร่งค่ะแล้วก็มีการใส่สัญลักษณ์ลงไปพร้อมกับคำขวัญของตัวชายาก็คือชายานางามเมล็ดข้าวพันธุ์ดีเกษตรอินทรีย์บ้านชายานะคะแล้วก็มีการข้างหลังเนี่ยจะเป็นการแบบโชว์รูปของตัวประวัติชุมชนค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนเล็กน้อย
เราใช้สีที่มันดูมีความสดใสแล้วก็ให้มันมีความเป็น
ชุมชนอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ชุมชน ใช่ครับ
พวกกราฟิกต่างๆที่เราวาดเนี่ยพยายามลดทอนรายละเอียดไม่ใช่ realistic ก็คือการเขียนเหมือนจริงฟอนต์ที่เราเลือกมาใช้หรือลายเส้นเราทำเป็นฟอนต์ขนาดมันอ่านยาก แล้วมันบ่งบอกอายุ
ต่อมาค่ะนี่คือเป็นประชาสัมพันธ์เพจ Facebook นะคะเราก็ ใช้เป็นภาพจริงผสมกับภาพวาดลงไปค่ะให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้น และนี่ก็จะเป็นโลโก้ของชุมชนลงไป ต่อมานะคะนี่เป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนตามแนวคิดที่ได้ข้อสรุปนะคะเป็นผ้ามัดย้อมค่ะโดยเราเนี่ยได้ทำการออกแบบลายเพื่อให้มีความคล้ายคลึงกับตัวผ้าหมี่ขิดของเขา
เราได้แนวคิดมาจากลายผ้าทอของเขาเลยก็คือลายหมีนาคน้อย
และทั้งหมดคือเรื่องราวการนำทักษะด้านการออกแบบกราฟิกดีไซน์เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาเพิ่มมูลค่าสินค้าและผลิตภัณฑ์ในชุมชนในชุมชนบ้านชัยยาตำบลสะไครอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายของทีม 500 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในรายการชนช้างกราฟิก กราฟิกดีไซน์แบทเทิลปีที่ 7 หนนี้ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วมาชมการสาธิตการนำเสนอและการใช้จริงต่อหน้าชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านชัยยาสักครู่เดียวครับ
สิ่งแรกที่เราจะทำการสาธิตนะคะก็คือตัวผ้ามัดย้อมนั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
หลังจากลงพื้นที่เก็บข้อมูล พัฒนาศักยภาพการออกแบบแล้ว ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญของทีม 500 แล้วนะครับ ที่จะนำเสนอผลงานการออกแบบทางด้านกราฟิกต่อหน้าชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านชัยยา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
จากรอบที่แล้วเนี่ยเรามาลงพื้นที่กัน แล้วก็ได้เก็บข้อมูลไปพัฒนาเป็นแผนมูลค่าเพิ่มของสินค้าปลาร้าแจ่วบองนะครับ แล้วก็จักสานผ้าทอนะครับ
ค่ะสิ่งแรกที่เราจะทำการสาธิตนะคะ ก็คือตัวผ้ามัดย้อมนั่นเองค่ะ
วิธีการก็คือพับผ้าก่อนนะครับ ขนาดความกว้างก็เท่ากับขนาดของลายนะครับ เราก็เอาลายตรงนี้ครับมาวางทาบ ใช้หนังยางเนี่ยรัดให้มันแน่นที่สุดนะครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นการย้อมผ้าแล้วค่ะ จะใช้สีย้อมผ้า ค่ะต่อมาเนี่ยเราจะมาสาธิตการทำบรรจุกล่องนะคะสำหรับใส่ตัวผ้าเนาะ
มันจะมีรอยพับอยู่นะครับ ตามขอบพับขึ้นมาให้มันเป็นร่องก่อนนะครับ ตรงไหนที่เป็นรอยต่อพับให้เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็พับทางด้านข้างเข้าไปที่มี2ด้านตรงนี้นะครับ พับเข้าไป ครับก็ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการสอนติดสติกเกอร์ของตัวปลาร้าแจ่วบองนะครับ
เริ่มจากตัววงกลมก่อนเลยค่ะ แกะเนาะ
ติดฉลากด้านข้างนะครับของตัวกระปุกปลาร้าแจ่วบองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดป้ายแท็กสินค้าของตัวเครื่องจักสาน เราจะใช้เชือกป่านนะครับ ก็คล้องไปกับเชือกของเครื่องจักสานได้เลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวปั๊มลายของบ้านชยานะครับ
ครับก็อ่อนซ้อนหลาย นะครับที่ได้ไก่มายามที่ได้ทำโลโก้ นะครับขึ้นมาให้สีสันสวยงามถูกใจ ทางทีมงานหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวอำเภอสาไคในครั้งนี้โอ้ยอ่อนซ้อนนะครับต่อไปผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะได้มีแบบโลโก้ที่สวยงามคนมาท่องเที่ยวก็จะได้ติดใจว่าโอ้ผู้ใดออกแบบโลโก้ให้เนาะก็จะบอกว่าส้นสร้างกราฟิกพุ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดให้สวยงามซื่นอกซื่นใจอ่อนซ้อนหลาย
รู้สึกประทับใจมากครับที่ได้มาเข้าร่วมโครงการตรงนี้ครับ
พวกเราก็มีความรู้สึกดีใจมากๆเลยที่พ่อแม่ที่ชุมชนที่นี่นะคะชอบผลงานของเราแล้วก็ชื่นชมแล้วก็จะนำไปต่อยอดต่อในอนาคตเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวชุมชนค่ะ
และทั้งหมดคือเรื่องราวการนำทักษะด้านการออกแบบกราฟิกดีไซน์เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาเพิ่มมูลค่าสินค้าและผลิตภัณฑ์ในชุมชนในชุมชนบ้านชัยยาตำบลสะไข่อำเภอสะไข่จังหวัดหนองคายของทีม 500 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธในรายการชนช้างกราฟิก กราฟิกดีไซน์แบทเทิลปีที่ 7 คนนี้ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม พบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้นะครับกับชนช้างกราฟิก กราฟิกดีไซน์แบทเทิลปีที่ 7 สำหรับวันนี้ผมปีเตอร์ลุยส์แมลชิลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม
Amarin TV.